ผลงานมีให้เห็นอีกแล้วนะครับสำหรับผมบาสเทพบอลเมื่อวานนี้ครับทั้งหน้าช่องและในครอบครัวเทพบอลก็ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับก็ตามนี้เลยนะครับเมื่อวานฟินๆจุกๆกันทั้งครอบครัวครับวันนี้สวัสดี FC บาสเทพบอลทุกๆท่านครับ FC หน้าช่อง FC ในครอบครัวเทพบอลแล้วก็ FC ในสปอนเซอร์ใหญ่ทุกๆคนเลยกับค่ำคืนวันนี้ครับค่ำคืนวันที่ 3 เมษายน 2568 ครับค่ำคืนวันนี้ฟุตบอลลงทำแข่งขันกันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับก็น่าสนใจหลายคู่ครับตัวผมช่องนี้หยิบยกมาให้สำหรับ 3 ทีมนะครับที่น่าเอาไปแยกเน้นใส่หนักรับประกันผลกำไรอย่างแน่นอน ย้ำว่าแยกเน้นใส่หนักครับเมื่อวานนี้หน้าช่องก็มา 2 หลุด 1 แค่หารเท่านั้นนะครับโดยรวมแล้วอยู่ในทิศทางที่ดีและที่มากกว่านั้นในครอบครัวเทพบอลของเราครอบครัว VP นะครับครอบครัว VP สปอนเซอร์ใหญ่ของพวกเราก็ตามนี้เลยฟินๆจุกๆจริงๆนะครับกับแนวทางที่วางกันไว้ในทุกๆวันครับพี่น้องท่านใดครับ FC ท่านใดที่ดูคลิปนี้อยู่ครับและสนใจเข้ามาร่วมครอบครัว VP ของพวกเรานะครับยังไม่มีครอบครัวฟุตบอลดีๆอยู่นะครับจิ้มเข้ามาใต้รูปโปรไฟล์ของผมเลยทางเข้าอยู่ใต้โปรไฟล์อยู่แล้วครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายในการขอเข้ากลุ่ม VP นะครับเรามีอินฟลูเอนเซอร์ชั้นนำของประเทศไทยเยอะแยะมากมายครับที่สำคัญสปอนเซอร์ของพวกเรามั่นคง ปลอดภัยไว้ใจได้อย่างแน่นอนครับอยู่ที่ไหนไม่มั่นคงไม่ปลอดภัยมาอยู่กับเรามาอยู่กับผมบาสเทพบอลนะครับมีปัญหาจัดการให้ทุกกรณีนะครับค่ำคืนวันนี้จัดมาให้แล้ว 3 ทีมนะครับที่น่าเลือกเชียร์จะเป็นคู่ไหนบ้างนั้นรับชมได้ในคลิปนี้นะครับคู่แรกเราไปกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับก็เป็นคู่สุดท้ายนะครับประจำกลางสัปดาห์นี้นะครับก็เป็นทางด้านของเชลซีครับจะเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์ครับต้อนรับการมาเยือนทางด้านของท็อตแนมฮอสเปอร์ครับก่อนเกมเชลซีอันดับที่ 4 ของตารางครับส่วนสเปอร์อันดับ 14 ของตารางพรีเมียร์ลีกในตอนนี้นะครับคู่นี้คิกออฟเวลาตี 2ตรงบ้านเราครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองเชลซีได้เปรียบครับก็บังคับชนะเท่านั้นกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮถึงจะยิ้มกันได้ครับ1ประตู 1 มุม 2 ประตูคือเฮเต็มๆนะครับเคยเจอมาในหนล่าสุดนะครับเป็นสเปอร์เปิดบ้านพ่ายกับเชลซีมา3-4ครับแมตช์ล่าสุดแมตช์แรกที่เจอกันมาในฤดูกาลนี้นะครับส่วนฟอร์ม5นัดหลังของทั้งคู่ครับเชลซีเอาชนะคู่แข่ง 4 เกมแพ้ 1 เกมครับใน 5 นัดหลังสุดนะครับก็ถือว่ามีฟอร์มการเล่นที่ดีนะครับส่วนสเปอร์ครับเอาชนะคู่แข่งได้แค่เกมเดียวครับแพ้ 3 เสมอ 1 ถือว่าฟอร์มไม่ดีเท่าไหร่นะครับวันนี้ความพร้อมก่อนเกมครับอย่างเชลซีจะขาดมิโคไลมูดิตนะครับที่ติดโทษแบนตัวเจ็บก็มีแจ็คสันนะครับกียูนะครับแล้วก็มาดูเก้ครับที่มีการบาดเจ็บนอกนั้นกุนซือมาเลสกาก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามนะครับทางด้านสเปอร์ทีมเยือนครับวันนี้จะขาดครับดากูชินตัวเดียวนอกนั้นก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามเลยในค่ำคืนวันนี้สำหรับอังเก้ปอเตโกคูนะครับก็พร้อมฉะกันในค่ำคืนวันนี้แนวทางของผมบาสเทพบอลนะครับที่อยากให้เลือกเชียร์และอยากให้เลือกมองกันสำหรับคู่นี้นะครับผมอยากให้มองทางด้านของสิงห์บลูเชลซีครับวันนี้ได้เปรียบทุกอย่างครับเล่นในบ้านตัวเองนะครับได้เปรียบเสียงเชียร์จากแฟนบอลครับฟอร์มการเล่นก็ดูดีกว่าทางด้านสเปอร์นะครับผมมองว่าเชลซีจะทำได้ครับอย่างน้อยจะมีให้เราเห็น 1 ประตูลุ้นเม็ด2กินเต็มเท่านั้นนะครับวันนี้เลือกเชียร์พวกเขาไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังนะครับคู่ที่2ครับเรามากันที่ฟุตบอลโปรตุเกสครับกันบ้างนะครับก็เป็นสปอร์ติ้งลิสบอนครับจะเจอกับลีโออาร์ฟนะครับคู่นี้นะครับลิสบอนอยู่ในอันดับที่ 1 ของตารางครับส่วน ริโออาฟอันดับ 11 ของตารางซุปเปอร์ลีกของโปรตุเกสในตอนนี้นะครับคู่นี้คิกออฟเวลาตี 2:15 นาทีครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองครับลิสบอนได้เปรียบค่อนข้างเยอะครับบังคับชนะ 3 ประตูขึ้นไปกองเชียร์ถึงจะเฮถึงจะยิ้มกันได้ 2 ประตูคือหูแหว่งนะครับเคยเจอกันในหนล่าสุดนะครับเป็นเกมลีกนะครับเกมแรกของฤดูกาลนี้ริโออาฟแพ้ให้กับสปอร์ติ้งมา0-3 แมตช์แรกที่เจอกันมานะครับส่วนฟอร์ม5นัดหลังของทั้งคู่ครับสปอร์ติ้งลิสบอนชนะคู่แข่ง5เกมนะครับไม่แพ้ไม่เสมอใครถือว่ามีฟอร์มการเล่นที่ดีมากๆนะครับส่วนริโออาฟครับเอาชนะ1เกมนะครับคู่แข่ง1เกมแล้วก็แพ้ถึง4เกมนะครับใน5นัดหลังสุดถือว่าฟอร์มไม่ดีเลยวันนี้ความพร้อมก่อนเกมครับทั้งคู่นะครับก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามเช่นเดียวกันนะครับก็ไม่มีตัวเล่นบาดเจ็บเพิ่มเติมหรือติดโทษแบนอะไรก็พร้อมกลับมาใช้ชุดใหญ่ลงสนามเช่นเดียวกันครับแนวทางของผมบาสเทพบอลที่อยากให้เลือกเชียร์และอยากให้เลือกมองกันสำหรับคู่นี้ครับผมอยากให้มองทางด้านของริโออาฟทีมเยือนนะครับผมคิดว่ากำแพงเปิดมาสูงเกินไปหน่อยกับบอลถ้วยนะครับเป็นบอล2เกมก็จริงนะครับแต่ผมมองว่าริโออาฟผ่านมาถึงเข้ารอบนี้แล้วนะครับก็ต้องมีอะไรดีเหมือนกันนะครับผมคิดว่าสปอร์ติ้งลิสบอนชนะได้ก็ไม่เกิน2ประตูครับวันนี้เลือกเชียร์ริโออาฟไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังนะครับคู่ที่3ครับเรามากันที่ฟุตบอลตุรกีครับกันบ้างครับเป็นเบซิตัสครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนด้านของกัตเทปนะครับคู่นี้นะครับเบซิตัสอันดับที่4ของตารางส่วนกัตเทปอันดับที่7ของตารางตุรกีพรีเมียร์ลีกในตอนนี้ครับก็มาจากลีกเดียวกันนะครับก็คิกออฟเวลาตี 2ตรงบ้านเราครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองครับเบซิตัสได้เปรียบครับบังคับชนะเท่านั้นกองเชียร์พวกเขาถึงจะยิ้มกันได้นะครับก็เคยเจอกันเป็นหนล่าสุดครับเป็นเกมแรกนะครับในฤดูกาลนี้ของทั้งคู่นะครับก็เบซิตัสเปิดบ้านพ่ายกับกัตเทปมา2-4ครับในเกมลีกนะครับส่วนฟอร์มนัดหลังของทั้งคู่ครับเบซิตัส5นัดหลังเอาชนะคู่แข่ง2เกมครับแพ้3เกมใน5นัดหลังสุดก็ถือว่ามีฟอร์มอยู่ในระดับกลางๆนะครับส่วนกัตเทปนะครับเอาชนะคู่แข่ง1เกมเสมอ3แพ้1เกมครับใน5นัดหลังสุดวันนี้ความพร้อมก่อนเกมครับเบซิตัสจะไม่มีตัวเล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเพิ่มเติมครับพร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามเลยนะครับเช่นเดียวกับกัตเทปก็เหมือนกันครับก็จะขาดตัวเดิมๆครับก็ไอแซคครับที่มีการบาดเจ็บนอกนั้นก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามเช่นเดียวกันนะครับแนวทางของผมบาสเทพบอลที่อยากให้เลือกเชียร์และอยากให้เลือกมองกันสำหรับคู่นี้นะครับผมอยากให้มองด้านของ เบซิตัสเจ้าบ้านไปนะครับวันนี้ได้เปรียบที่เล่นในบ้านด้วยได้เปรียบที่เล่นของถิ่นของตัวเองครับแรงเชียร์จากแฟนบอลมีผมคิดว่าเบซิตัสมีฟอร์มที่ดีมาด้วยในช่วงหลังแต่โอเล่กุนนาร์ซุนชามาทำคุมทีมนะครับผมมองว่าเขาจะอย่างน้อยๆจะเฉือนได้1ประตูวันนี้เลือกเชียร์เบซิตัสไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังนะครับสรุป3ทีมนะครับที่น่าเลือกเชียร์ในหน้าช่องวันนี้นะครับเลือกเชียร์ทางด้านของเชลซีนะครับลีโออาร์ฟแล้วก็เบซิตัสครับเป็น3ทีมที่น่าเลือกเชียร์ที่สุดแล้วในค่ำคืนวันนี้ของผมบาสเทพบอลนะครับสุดท้ายฝากไว้เหมือนเดิมครับแนวทางบทวิเคราะห์วิจารณ์ของผมบาสเทพบอลที่กับพี่ๆ FC บาสเทพบอลทุกๆท่านในทุกๆวันนะครับผมให้ด้วยเหตุผลฟุตบอลนะครับข้อมูลฟุตบอลเรามีและความน่าจะเป็นของฟุตบอลนะครับไม่ใช่เปิดคลิปมาชี้ทีมนู้นทีมนี้ไม่มีข้อมูลผมไม่ทำแบบนั้นนะครับจะมาไม่มาอีกหนึ่งเรื่องอันนี้ผมให้ด้วยข้อมูลและความน่าจะเป็นของเกมจริงๆนะครับก็ฝากกันไว้และพี่น้องท่านไหนครับยังไม่มีครอบครัวฟุตบอลดีๆอยู่แนวทางที่แม่นยำก่อนใครครับจิ้มเข้ามาในครอบครัว VP ของเราได้เลยใต้รูปโปรไฟล์ก็ฟรีอยู่แล้วย้ำว่าฟรีนะครับวันนี้ขอให้ FC บาสเทพบอลทุกท่านโชคดีพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ